สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ เก้ากับสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ จับคู่ก็สี่เก้าเก้าสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสองสองหนึ่ง เก้าสองสองเก้าเนาะ ต่อไปสามัคคี วี สี่กับเจ็ด หกกับเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด สามเก้าสี่ เก้าสี่เจ็ด สี่เจ็ดสาม สามเก้าหนึ่ง ลาว วี ไอ พี กับสามัคคีมาแนวทางเดียวกันเด้อวันนี้สามัคคี วี กับเฉพาะกิจมาแนวทางเดียวกัน มันจะสลับกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำคลิปเร่งด่วนเด้อวันนี้